ให้สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาทำอะไรกันเอ่ยนะครับ วันนี้เราจะมาเอ่อ อะไรนะ Popcat ที่กำลังเป็นกระแสโด่งดังนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ผมก็พยายามผลักดันคนไทยให้ถึงที่หนึ่ง นี่นะครับ คนไทยอยู่ที่สี่แล้ว ตอนนี้ฟินแลนด์มาเลเซียไต้หวันกำลัง กำลังพุ่งทะลุนะครับ โอเค เราทำบ้าง เกมมันเพลินนะครับไม่มีอะไรมากก็ให้กด Popcat ไปเรื่อยๆ โอ้ยแขนไม่แขน <gasps> My God จะดูสถิติคนไทยไปด้วย เพราะพลังคนอื่นช่วยนะเนี่ย สำหรับที่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คลิปสั้น